ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
วันนี้เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าฝูสเต๊ะสถานเตา
ใช่ครับ
สามีภรรยาคู่นี้น่าสนใจจริงๆนะครับเป็นคนที่น่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ในรายการไม่เคยมีมาก่อนเออรู้สึกหลังๆพอเวลาที่คุยกับแขกในรายการเยอะๆท่านผู้ชมชอบ
ครับ
อยากจะให้ทำครัวคุณต๋อยนอกจอนะฮะ เดี๋ยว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 ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวหลังรายการเสร็จถ้าเกิดทำได้จะทำให้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ อาครับมันชื่อมันคุ้นจังเลยครับ
อ๋อลอกคุณสรยุทธ์มาเลยฮะไม่มีอะไรไม่ไม่อะไรมากนะฮะ ลอกเขามาเลยเขาเขาอะไรนะเรื่องเล่า
กรรมกรข่าวคุยนอก
กรรมกร
กรรมกรข่าว
จอ
อ่ะคุยนอกจอ
คุยนอกจอ
อ่าเขาคุยนอกจอ
ไม่อันนี้ครัวคุณต๋อยคุยนอกเตา
เอ
โอ้
อ
ไม่เกี่ยวกับจอเขาเลยไม่เกี่ยว
แล้วกี้คนดูต้องเอามือถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ยุทธเราไม่ได้พูดนะมันพูด เราไม่เกี่ยวเลยเราเรายังเรายังอ้างยุทธอยู่เลยนะมันคุยนอกเตาเลยนะ
ไม่เกี่ยวหนูไม่รู้จักครับ
โอ้ไม่รู้จักด้วยโอ้โห
โอ้
เด็ดจริงๆเดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินข้าวบ้านเขานะ
ไม่เขาโทรตามอยู่เมื่อเช้า
วันนี้เรื่องราวที่น่าสนใจก็คือว่าเมนูที่จะมาสอนมันชื่อว่าเห่าดงหมู
ครับ
ท่านผู้ชมฮะไอเมนูเนี่ยนี่จริงๆนะมันมันนานแล้วที่ผมเคยเจอผมรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่ง นี่พูดตรงๆเลยนะประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วเขากินในเมนูนี้เนี่ยแหละ
เห่าดงเนี่ย
เออเขากินเมนูนี้เนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าของเขาเนี่ยมัน
เป็นเนื้อป่ะ
มันร้ายแรงกว่านี้หมูนี่แหละแต่ร้ายแรงกว่าคืออะไรป่ะหมักเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วเรียบร้อยเขากินเลยครับ
ฮะไม่ไม่ต้องสุกไม่
เขาไม่มาลวกมาเลิกไม่เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วถ้าห่าวดงจริงๆอ่ะ
อืมเขาไม่ลวกเลยฮะ
มันจะสุกด้วยมะนาว
เออนั่นแหละฮะ
เหรอ
มันกินมันใช้หมูสดๆแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อสมัยก่อนอ่ะตอนต่างจังหวัดหนูก็กินห่าวดงเนี่ยคือแต่มันใช้เวลาเขาเขาล้มหมูเงี้ย
แต่ว่าแต่คน ใช่ เออ
เขาเอาหมูที่แบบว่าเพิ่งล้มมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้ผ่านการค้างคืนอะไรเงี้ยมันก็จะ
หมายถึงว่าล้มหมูนี่คือเขาเตะตัดขาหมูล้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฟุตบอลหรอกครับไม่ใช่เตะบอลคือต่างจังหวัดเวลาเขาแบบลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพบางทีเขาก็จะเชือดไก่ล้มหมูเลี้ยง
ไม่ใช่พูดว่า เพราะฉะนั้น เออ
อ๋อ
อะไรเงี้ยปีใหม่อะไรเงี้ย
โอ้ยท่านผู้ชม ไอเมนูนี้มันอร่อยจริงๆนะแต่มันอร่อยแบบเรียกว่าเขาเรียกว่าบ้านๆจริงๆเลยต้องลูกทุ่งเลยว่างั้นนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนเราทำขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธันระวี
ใช่ครับ
พงศ์พิพัฒน์กุลจากร้านฝูสเต๊ะสถานเตาครับนี่ฮะนี่ฮะเธอรีบร้อนมากครับเธอไม่รอให้พูดเสร็จเธอเดินมาก่อนเลยนะฮะ
พิทักษ์คุณ
พี่พัฒนะครับ
ครับชื่อเล่นชื่อพัดพัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นคือสามีเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ตรงนั้นนั่นคือสามีเราเดี๋ยวฮะอย่าเพิ่งยกมือหวัดดีกับกล้องเลยครับหวัดดีกับกล้องนิดนึงหวัดดีก่อนครับเดี๋ยวนะฮะหวัด
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีหน่อย
ดีแล้วฮะกล้องไปแล้วหวัดดีนะครับนั่นคือสามีเรา
ใช่ค่ะ
รู้จักกันมากี่ปี
สิบ กว่าปีแล้ว
นั่นคือเจ้าของฝูถูกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นคือฝูสถะเนี่ยหมูสเต๊ะ
คุณรู้ไหมครับเขาชื่ออะไร
ฝูสะเต๊ะสะท้านเตา
ฮะ
กีฟ
ชื่อเล่นชื่อกิฟต์นะฮะ
กีฟ
แล้วทำไมชื่อร้านชื่อฝูเพราะอะไร
อ่า ฝูอะ ก็คือเป็น <tsk> ความหมาย ก็คือโชคดีมีโชคลาภ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหรอ
ฝูสเต๊ะ
ใช่ใช่
ฝูสเต๊ะแล้ว
อ่า
ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาทำสเต๊ะ
<tsk> อ่า เป็นความชอบของเขาค่ะ
เหรอ
ค่ะ ปกติเขาชอบทานสะเต๊ะมาก
อ๋อ
ไปที่ไหนเขาก็จะสั่งทุกที่
เหรอ อ๋อเหรองั้นก่อนจะไปไหนมานี่กันก่อนมานี่กันก่อนมานี่สเต๊ะหน่อยก่อนท่านผู้
ใช่
อ่า
ชมฮะเขาฝูเนี่ยที่ว่าฝูฝูสเต๊ะสถานเตาของเขาเนี่ยท่านต้องไปลองนะเออเดี๋ยวก่อนมันอยู่ที่ไหนร้านเนี่ย
อ่า รังสิตนครนายก สามสิบ ค่ะ มันจะเข้าได้ สอง ทางค่ะ พหลโยธิน เก้าสิบสี่ ก็คือโรงเรียนธัญบุรี
มันเหมือนรังสิตคลองหนึ่งนะ
ครับ
ใช่ค่ะ ตรงสะพานแดง
นี่นี่นี่ปักหมุดเจอ
อาปักหมุดปักหมุดที่ร้านเจอ
ปักหมุดยังไงเจอปักว่าฝูสเต๊ะสถานเตานี่นี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อสเต๊ะพวกเราเชิญนะฮะเชิญนะฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ เนื้อค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นเนื้อเหรอ
เนื้ออันนั้นเนื้อ
เนื้อค่ะ
โอ้ยตายแล้วทำไม
เนื้อสเต๊ะท่านผู้ชม
หน้าตามันไม่คุ้นเลยอ่ะ
มันมันเนื้อมันอร่อยมาก แล้วมันก็ยังกินได้กับอากาศ
ผมพ่อไม่จิ้มถั่วบ้านนี้
อืม คุณต้องทานด้วยดิอืม เป็นไง
หอม
อืม
พี่พัดลองกินดูร้านนี้อร่อย
ร้านเขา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 
ร้านผัวเขาร้านผัวเขาอือหือ
พี่ มีอันนึงอะที่เราไม่เคยกินแล้วเราอยากให้พี่กินให้เราหน่อยเราไม่เคยกินเรากินไม่ได้กุ้ง กุ้งสะเต๊ะ
ทำไมผมกล้าทำไมผมกล้ากินรู้ป่ะ
เขากินไม่ได้ ทำไมครับ
เวลาเห็นอย่างนี้เราก็นึกว่าเขาทำจากบ้านนะทานโทษนะฮะเพิ่งปิ้งเมื่อกี้ฮะ
ฮะ
ใช่
เพิ่งปิ้งหน้าเตา
ใช่ค่ะ
เนี่ยเพิ่งปิ้งกันหน้าหน้าห้องหน้าห้องส่งเลยนะ อือหือ
ไป
อร่อยมาก
ดูกันต่อครับพี่พัดขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยืนฮะไม่ยืนไม่ยืน
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงกุ้งมัน
รายการไม่ทำแล้วฮะอันนี้ครัวคุณต๋อยนอกจอแล้วฮะ
เอ้ยเดี๋ยวทำทำทำ ตรงกุ้งมันเป็นยังไงอะมัน
อร่อยมาก
มันน้ำมันเป็น
มันเด้งดึงดึงนี่
มันเป็นแบบสเต๊ะเราปะ
อืม ไม่เป็นไม่เป็นแบบสเต็กมันเด้งดึงดึงของมันเอง
หืม โอ้
อืม
ย
อันนี้ เขาทำอย่างนั้นเสร็จ
ค่ะ
ภรรยาเขา ก็เลยมาทำบ้างพัดมาทำบ้างเขาทำอะไรลูก
ค่ะ อ่า พัดเปิดร้านส้มตำค่ะขายพวกอาหารอีสาน
อืม
แล้วก็มีเมนูหลาย
อืม
ๆ อย่างค่ะ
เคียงคู่กันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย
อืม
มีอันนึงใน
แล้วมีอาหารตามสั่งด้วย
ใน
ใช่
พี่พี่พัดเป็นคนทอดไข่ดาว
พูดตรงๆเลย บ้านนอกบ้านนอกเลย
มันนอกเลย
ใช่ค่ะ
อืมเพราะเราอยู่คลองหนึ่งใช่ไหมรังสิตคลอง
ใช่ค่ะ
พี่พัดเป็นคนทอดไข่ดาวที่ใช้ไข่เป็ดอ่ะสวยมากนะ
หนึ่ง เหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบออกกรอบน้ำตาลเลยตรงกลางยังแดงละเลื่อเลยแล้วผิวขาว
อ๋อที่ไปประกวดมิสยูนิเวิร์สอะไรไม่ใช่คนละอัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันคนละอันคนละอัน
คนละอันกัน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นร้านนี้เป็นร้านหนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวนั้นน่าไปมากมันมีเสน่ห์เสน่ห์แบบบ้านๆของมันอยู่แต่วันนี้ที่จะมาสอนนี่คือเห่าดงหมูเขาทำกันยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยเห่าดงหมูจากฝูสเต๊ะสถานเต่านี่เลยครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมบ้านๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ เป็นร้านเล็ก
เราบ้านๆร้านนี้นี่ดูสินี่นี่เบลเลอร์เทอร์อะไรเนี่ยนะฮะ อยู่ในตลาดหรืออะไรเนี่ย
ๆ ในตลาดค่ะ
นี่ร้านเราเหรอ
ในตลาดช อ่า ร้านอยู่ข้าง ๆ ค่ะ
ข้างๆแต่นั่นตลาดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะเริ่มต้นจาก
หมูสันนอกค่ะสไลด์
หมูสันนอก
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดูดีๆนะเธอทำอร่อยจริงอ่าหมูสันนอกสไลด์
ใช่ค่ะ
สไลด์เส้นยาวๆนะ
ใช่ค่ะหมักด้วยน้ำตาล
แล้วก็ น้ำตาลทรายหมูเท่าไหร่
ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะหมูหนึ่ง
หมูเท่าไหร่เนี่ย
โลต่อน้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ
อ่า
แป้งมัน ยี่สิบ กรัมค่ะ
มันมันก็โพดยี่สิบกรัม
แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะสิบกรัม
อ่ะฮะ อ่า แล้วก็
ตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ สี่สิบ กรัม
อ่าฮะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า ร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ค่ะ
เคล้าให้เข้ากันอืมฮึอืมฮึอืมฮึ
แล้วก็พักไว้
แรปปิด เอาไปพักไว้
หนึ่งคืนในตู้เย็นค่ะ
หนึ่งคืนเลยท่านผู้ชมหนึ่งคืนใส่ตู้เย็นแช่ไว้เลยนะเดี๋ยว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 ดูฤทธิ์เดชของมันนะไอ้หนึ่งคืนที่ว่าเนี่ยไม่แช่เสร็จเรียบร้อยพอออกมาเสร็จตั้งน้ำเดือดเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด
นี่ฮะ
พอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็เริ่มเอาหมูลงไปลวก
อ่า อันนี้ลวกนี้แล้วแต่ผู้กินใช่ไหมต้องการแบบสุกมากสุกน้อย
ใช่ค่ะจะจะมีลูกค้าที่สั่งบอกว่า
แบบผมใช่ไหมปืดปืดปืดผ่านน้ำเอาขึ้นเลยนี่มันจะมีฮะมันจะมีอย่างนั้นนี่นี่ฮะแต่
ใช่ค่ะสุก ใช่ค่ะใช่ อันนี้ตามแต่ลูกค้า
อันนี้ตามแต่ลูกค้าผมแนะนำว่าผ่านน้ำจุกจุกจุกแล้วขึ้นเลยนะฮะ นี่นะฮะออกมามันจะเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวคุณกินแล้วคุณจะรู้เดี๋ยวผมค่อยพูดทีหลังและ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะถ้าน้ำปลาสองน้ำ
น้ำมะนาวหนึ่งค่ะ
นั่นแหละจำไหมฮะมันง่ายๆมากฮะสองต่อหนึ่งนะ
ค่ะ
อย่าไปสองเท่ากันนะมันจะเปรี้ยวไปแล้วก็
ใช่ พริก พริกป่นสองช้อนชาค่ะ
อ่าแต่ว่าอันนี้แล้วแต่ชอบอีกเหมือนกัน
แล้วแต่
ถ้าลูกค้าคนไหนแรงๆก็ว่าไปน้ำตาลทราย
ใช่ค่ะ ตัดความรสจัดนิดนึงของปลายช้อนชาของน้ำตาลทราย
แล้วตามด้วย
ตามด้วยใบกะเพรากับสะระแหน่ที่สับละเอียดแล้ว
สับละเอียดและเคล้าคู่กันอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ใส่ข้าวคั่วด้วย
ไม่ได้ใส่ค่ะ
จำไว้เลยนะฮะอันนี้นะเพราะถ้าเป็นเห่าดงไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่คือเห่าดงหมูครับ ท่านผู้ชมครับหมูสันนอกเนี่ยมันไม่ค่อยมีมันนะฮะมันจะอุ้มน้ำหมักได้มากกว่า หมูติดมันถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วมันนุ่มมากครับ ในหนึ่งคืนที่เธอทำไปมันทำให้หมูข้ามคืนของเธอนุ่มจากแป้งข้าวโพดและนุ่มได้จากน้ำมันรำข้าวนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะนุ่มขึ้นมามากๆเลยนะครับกระเพรานี่ใช้กระเพราป่าป่ะ
ใช่ค่ะกะเพราป่า
ฮะใบเขียวๆไอ้ก้านม่วงๆเนี่ยป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเผ็ดร้อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เผ็ดร้อนค่ะ
หอมสดชื่น
หอมสดชื่น
ได้อารมณ์เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆนี่คือสิ่งที่เธอทำท่านผู้ชมและรสชาตินะท่านผู้ชมมันเป็นรสชาติแบบ ท่านสามารถกลับไปโบราณอ่ะแบบบ้านๆอ่ะอ่ะคุณเนาะ
โอ้โห หมูนุ่มมาก
เออ
มันนุ่มแล้วมันมีความหนากำลังพอดีแล้วมันแบบมันดูดน้ำอันนี้ครับน้ำไอ้ที่เขาปรุงเนี่ยทั้งหมดเข้าไปเลยแล้วก็พริกมาเผ็ดปลายๆแล้วก็หอม
มัน
ใบสะระแหน่กับใบกะเพราอะครับ
สะระแหน่สะระแหน่ไม่ใช่สะระแหน่
อ่ามันก็จะหอมปลายๆ <coughs> แล้วก็แล้วก็เผ็ด
พูดไม่ได้แล้วฮะเชิญต่อเลยฮะ
ก็เป็นเป็นเป็นเห่าดงที่รสชาติแบบบ้านๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องยอมรับว่าการที่เขาหมักหมูหนึ่งคืนนะครับหมูนุ่ม
โห
นะครับแล้วก็รสชาติอย่างที่บอกครับว่าใครชอบจัดจ้าน
อืม
ก็ปรุงเพิ่มได้นะครับจะบอกเขานะครับหรือว่าจะเป็นแบบหมูแค่ผ่านน้ำแบบที่อาก็บอกได้เลย
บอกเขาบอกเขา อืมอืม
นะครับฝูโตเต้นะครับผมไปทานได้เลยครับรับรองว่าติดใจ
อืม อืม
อร่อยครับ
เนี่ยอย่างตัว
แล้วถ้าทานเสร็จอย่าลืมเด็ดขาด
นี่
เนื้อสเต๊ะหมูสเต๊ะและ
กุ้ง
กุ้งสเต๊ะ ไอ้ไอ้อันนี้ผมงงนิดเดียวฮะอันนี้ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นี่มันอะไร
เนื้อปิ้งค่ะคุณอาค่ะ
เป็นเนื้อปิ้งเหรอ
ค่ะ เนื้อโคขุนปิ้งเหมือนสมัยโบราณของ
อืม อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จริงเหรอมันเป็นยังไงอ่ะ
มุสลิม ของมุสลิม
เหรอ
ใช่ รสชาติจะประมาณ
อืมทำไมมันนุ่มอ่ะ
หนูมันเป็นเนื้อโคใช่ค่ะ
หมักด้วยเหรอ อืม
อ่ะครับ
นุ่มจริงๆเหรอครับคุณอา
นุ่มจริงๆอือคุณไม่กินตรงนี้ที่ติดมัน
โอ้โห
สมน้ำหน้า
อ้าวอ๋อร่วงนี่
ลูกอะไรมันเนี่ย ดูดิเป็นไง
เป็นเนื้อโคขุน
เดี๋ยวนะนี่ต้องเจอข้าวสวยอ้อนหน่อย
ท่านผู้ชมอันนี้มันติดมันดูแล้วน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะใครทำเนี่ย
ใช่ พัดทำเองหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
น้ำจิ้มดีมาก
อ้าวแล้วแล้วกิฟทำอะไรอ่ะกิฟ
อื
กิฟ
ม
กิฟกิฟพัดทำหมดเลยแล้วกิฟทำอะไรกิฟ อ๋อจ้างภาพโอเคโอเค
อืมมีหน้าที่สร้างภาพอืม อร่อยมากๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่แถวนั้นไปได้เลยครับ ฝูสะเต๊ะสถานเตา
ฮะ
อร่อยนะ
ครับ
ขายไม้เท่าไหร่
อร่อย
สิบห้าบาทค่ะ
อืม
เนื้อหุ่นด้วย
อืม
ใช่
นุ่ม
เนื้อโคขุนแล้วมันนุ่มแล้วมีความอร่อยท่านผู้ชมครับ
ดีมากเลยอะ
ตั้งใจทำแบบนี้แล้วค่อยๆทำไปทำไปนะ
ค่ะ
ชีวิตมันก็เจริญได้นั่นเอง วันนี้ขอขอบคุณคุณธันรวีขอบคุณร้านฝูสะเต๊ะสถานเตา
ฮะ
อยู่ที่
รังสิตนครนายกสามสิบค่ะ
รังสิตนครนายกสามสิบ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ